ได้ไง เป็นไง <laughs> เอาเราลองดูที่ว่ามันกลัวจระเข้ไหมเฮ้ยมันกลัวจระเข้จริงๆเลย <laughs> เออเออตลกจริง ไอ้มันจะไม่มา อ่าระวังรถระวังรถวัยรุ่นมาเดินเดินเดิน เดินไปเลยไปเลยไปเลย อ่ามาดูลิง มามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะลูกอ่ะ นี่ไอ้ลิงกินกล้วย เดี๋ยวมันจะแย่งกันตั้งหวีไหมอันเนี้ย
ไม่ ให้ดีๆให้ดีๆอย่าแย่งน้อง
เออไอ้ไอ้ เดี๋ยวถ้าว่ามันจะแย่งน้องนะน้องต้องปล่อยเลยนะ มันจะมันกลัวจระเข้ไหมอ่ะ อ๋ออ๋อมันกลัวจระเข้ เฮ้ยเห็นไหม <laughs> มันมาแย่งเห็นไหม
เอาไว้
เอาเจ้า
มาอุ้ม
เอาเอาเอา มีอยู่ตัวเดียวให้ตัวอื่นบ้างมาเร็ว เดี๋ยวมันมันแย่งนู่นน่ะ ตัวนั้นมันแย่งอ่ะ
นู่นนู่นนู่นตอนนู้นนู่น
อย่าไปขึ้นข้างบนก็ได้
โยนไปเลยนู่นนู่นนะ
เอาดูตรงนี้ตรงนี้แต่ไม่ต้องกว้างอย่างนั้นมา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 
ไปแล้วไปแล้ว
มันแย่งกันนี่มารู้ว่าตรงนี้นี่ เออลิงเต็ม ขึ้นมาเปล่าแล้ว เออให้มันให้มัน นี่นี่ไอ้น้องโฟให้มั่งเลย เอาน้องโฟอ่ะ น้องโฟอ่ะน้องโฟโยนให้มัน มันอยู่นู่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมัน นั่นแหละเดี๋ยวมันมาอยู่ต้นไม้นั่นนะ ใช่ไหม นู่นน่ะเยอะเต็มไปหมดเลยเนี่ย มาเลยมาเลยมาเลย เอาน้องโฟน้องโฟ
มาแล้วมาแล้วมา
น้องโฟน้องโฟน้องโฟ อ่ะน้องโฟ
โอ้ย
เออน้องโฟมีตั้งนกมีตั้ง เอออ่ะ <laughs> รอลิงอะไรลูกเนี่ยรอลิงใส่ราว มันมากันแล้วลูกข้าวลูก
มันกลัวจ อย่าเข้าไปมันมาแล้วนู้น
เออปล่อยไอ้มันโยนมันโยนเลยโยนเลยลูก ถ้ามันมาเยอะนะเดี๋ยวมันจะมาแย่งเรานะ เอาลูก นี่ มันกินเร็วมาก เอามันข้าวลูกเอาโยนลูก โยนโยนเลย โยนอันโยนเยอะก่อน
แจกแจกให้เอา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 
เออเออเอา
เอาเอาเอาเต็มเต็มเต็ม
และ นั่นแหละ
กายโยนให้มันหมดหมดดี
เอาใส่ข้าวลูก อ่า
เอาไป
นั่นแหละเอา เอาโยนอะไรนะ
หมด
เออหมดแล้วก็ทิ้ง เออมันจะมันจะกลัวจระเข้จระเข้อยู่นี่ เออนี่เขาเขาก็หลอกมาจระเข้นี่ ว่าถ้าจระเข้มาเยอะมันก็ต้องต้องวางเออถ้าว่าลิงมาเยอะต้องวางจระเข้หลอกมันลูก งานลิงไป นี่คนกินได้ไหมครับนี่
ได้จ้ะ
นี่ก่อนก้าวคนก็กินได้เหลียวลิงก็กินได้
เขาอยากกิน
<laughs> เอาอย่าไปแย่งลิงดีกว่าแต่ว่าเพราะว่า นี่รถลิง
อันนี้ของเขาเคยมีแล้วแต่ของเขาไม่ได้
เออก็ไว้แขวนที่รถนะ เนี่ยถ้าลิงถ้าว่าไม่ไม่ใส่ตะแกรงนี่ลิงมาแย่งหมดนะเรื่องนี้ ไอติมก็มีนะ แล้วแล้วแล้วลิงไม่มา ไม่มากินไอติมเหรอเนี่ย อ๋อจะอ๋อลิงมันไม่อยู่ <laughs> ลิงมันไม่ยุ่งหรอกว่าจระเข้อยู่ในรถลูกนี้นี่
ไหนอ่ะ
<laughs> นี่ไง บ่ลิงมันกลัวจระเข้ไง
ทำไมกับดักจระเข้มันเยอะจังเลยอ่ะ
เออโน่นลิงมันมันมันกลัวจระเข้
มาปล่อยเลยให้ กัด
อ่า
ไปเลย
นี่นี่นี่
ฟัง
จิ๊กจิ๊กมันมาแย่งกล้องบ้าบ้าปะ
แย่งกล้องเอาหลายเรื่องมานะ
เออนั่นน่ะ นี่นี่มันมีจระเข้อยู่แล้วมันไม่มามั่วเปล่าเลย เอาอะไรนี่ครับอะไรนี่ครับ <laughs> นี่ ได้ไง เป็นไง <laughs> เอาเราลองดูที่ว่ามันกลัวจระเข้ไหมเฮ้ยมันกลัวจระเข้จริงๆเลย <laughs> เออไอ้ตลกจริง
อ่ะ
น้องโฟกลองดูพอเราเอาจระเข้มาเนี่ยมันกลัวไหม
เขาขอลิงเรามั่ง
ไม่ได้แล้วร้อง
จับของเขา
นี่ถ้าเราตั้งแบบนี้นะ มันมันก็ไม่มาหรอกมันกลัวจระเข้
ตาพี่สุนี่ก็
โอเค <laughs> เอาคำว่ามันแปลกแล้วนะ
เขาอยากกินไอติม
โอเคไป